พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
เมื่อนั้น นางพิรากวนยักษ์สาง ฟังวายุบุตร ก็ปรีดาจึงร้องบอกมาทันที ซึ่งว่ามันฆ่าไม่ตายเพราะด้วยอุบายยักษ์เสียง ถอดจิตออกเป็น กุมรี ใส่กล่องมณีอลงกรณ์ แล้วเอาลงไป ซ่อนไว้ ในยอดตรีกูฏสิงขอน ท่านจงคิดฆ่า ตัวพมร ไมยราบฤทธิรอนจะวายปราณ เมื่อนั้น วายุบุตรผู้ปรีชาญ ฟังนางบอกแจ้งทุกประการ ยินดีปานได้ฝากฟ้า เท้าเหยียบอสุราไว้มัน ก่อนนั้นประนม เนื้อเกศา ก็ รายพระเวทอันศักดา นิมิตกายกายา วานอน รูปนั้นใหญ่เท่า พรหมาน สูงตระหง่านดังหนึ่ง สิงขอน พร้อมทั้งสี่พัก แปดกร สำแดงฤทธิรอนเกรียงไกร เท้าซ้ายเหยียบอก อสุรีมิให้เคลื่อนจากที่ขึ้นได้ เท้าขวา นั้นก้าวทะยานไป ยังในตรีกูฏบรรพตา มือหนึ่งง้างยอดคีรินทร ก่อนหนึ่งนั้นคน ขวาง จับได้แมลงพุ่มรา ก็เอาขึ้นมา ชูไว้ เวยเวยไมยราบยักษ์สี นี่หัวใจมึง หรือมิใช่ ว่าแล้วขยี้เป็นจุนไป ตัดเสียลงให้พร้อมกัน ดังหนึ่งพระการพาลราช มาฟันฟาดด้วยคม พระแสงขัน กายดินระดาวเดยัน กุมมาพันก็มวยชีวี